ในเดือนพฤศจิกายนปี 1528 ความฝันอันยิ่งใหญ่ในการพิชิตดินแดนได้พังทลายลง การสำรวจของสเปนที่เคยมีกำลังถึง 600 นาย กลายเป็นฝันร้ายกลางอ่าวเม็กซิโก พายุกลืนกินเรือของพวกเขา คนส่วนใหญ่จมน้ำตาย ที่เหลือกระจัดกระจาย หลงทาง หรือไม่ก็จากไปแล้ว สิ่งที่คลานมาถึงชายฝั่งในพื้นที่ซึ่งปัจจุบันคือเท็กซัส ไม่ใช่กองกำลังผู้สำรวจอันยิ่งใหญ่ แต่มันคือซากปรักหักพังของมนุษย์ ชายฉกรรจ์ที่เกือบเปลือยเปล่า ตัวแดงก่ำเพราะแดดซัด ซี่โครงโผล่ ดวงตาโบ๋กลวง แทบจะเอาชีวิตไม่รอด และเมื่อพวกเขาเห็นร่างเงาบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้จากพงไม้ พวกเขาก็เตรียมใจรับมือกับสิ่งเลวร้ายที่สุด แต่ความตายกลับไม่มาเยือน ผู้คนที่พบพวกเขาคือ ชนพื้นเมืองคารังคาวา ใช่ พวกเขาขึ้นชื่อเรื่องความดุร้ายในการเอาตัวรอดบนดินแดนชายฝั่งอันโหดร้ายนี้ แต่แทนที่จะซ้ำเติมสิ่งที่ทะเลทำไว้ พวกเขาทำในสิ่งที่ไม่คาดคิด พวกเขาร้องไห้ จากนั้นก็ยื่นอาหารให้กับคนแปลกหน้า การกระทำครั้งแรกนี้ไม่ใช่แค่การแสดงน้ำใจเพียงครั้งเดียว ชาวคารังคาวาได้รับคนแปลกหน้ากลุ่มนี้เข้ามาอยู่ในที่พักพิง และดูแลพวกเขาตลอดฤดูหนาวอันโหดร้าย ชาวสเปนไม่มีอะไรจะตอบแทนเลย ไม่มีสินค้า ไม่มีของขวัญ ไม่มีการเจรจาทางการทูต มีเพียงความต้องการพื้นฐานเท่านั้น ชายผู้จะบันทึกเรื่องราวทั้งหมดนี้ในเวลาต่อมาคือ อันวา นูนเยส กาเบซา เดบากา เขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของการสำรวจ 600 คนที่จบลงด้วยหายนะ ตอนนี้เขากลายเป็นแขกของผู้คนที่เขาเคยถูกสอนให้หวาดกลัว เขาใช้เวลา 8 ปีต่อจากนั้น อาศัยอยู่ท่ามกลางกลุ่มชนพื้นเมืองต่างๆ ปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตของพวกเขา เรียนรู้ภาษา และต้องพึ่งพาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อเอาชีวิตรอด บันทึกของเขาที่ชื่อว่า ลา เรลาซิโยน เป็นหนึ่งในบันทึกแรก ๆ ที่บรรยายชีวิตของชาวพื้นเมืองอเมริกันในภูมิภาคนี้ และมันไม่ได้อ่านเหมือนเรื่องราวของผู้พิชิตเลย แต่มันคือเรื่องราวของชายผู้ที่ถูกความสูญเสีย แผ่นดิน และผู้คนที่ช่วยชีวิตเขาทำให้เขาอ่อนน้อมลง เรื่องนี้มักถูกเข้าใจผิดกับเรื่องราวของกลุ่มพิลกริมส์ แต่มันเกิดขึ้นเกือบ 100 ปีก่อนหน้า ไม่มีงานเลี้ยงฉลองการเก็บเกี่ยว หรือการเป็นพันธมิตรที่เรียบร้อย มีเพียงการเอาชีวิตรอดที่ดิบเถื่อน และบันทึกที่ชัดเจนว่า บทแรกของการมีอยู่ของชาวยุโรปในอเมริกาเหนือนั้น ไม่ได้สร้างขึ้นบนการครอบงำ แต่มันสร้างขึ้นบนกลุ่มคนที่เรือแตกนอนอยู่บนพื้นทราย และคนแปลกหน้าที่เลือกที่จะไม่ปล่อยให้พวกเขาตาย